แกงเผ็ดเป็ดย่างเราจะใส่เครื่องเทศมากสักนิดนึงนะคะเวลาที่รับประทานก็จะหอมเครื่องเทศ
ค่ะ
มากกว่าแกงชนิดอื่นๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะลงมือทำแต่ก่อนที่จะลงมือทำนะคะเราก็จะต้องมาดูสัดส่วนของแกงเผ็ดเป็ดย่างก่อนว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะให้คุณนงรักนะคะบอกท่านผู้ชมว่าสัดส่วนนะคะที่เราจะต้องเตรียมนะคะมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะเริ่มจากต้องซื้อเป็ดย่างมานะคะ
เป็ดย่าง ค่ะ ก็ใช้เนื้อเป็ดย่างนะคะประมาณสามร้อยกรัมค่ะ
ค่ะเป็ดย่างนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อไม่ยากนะคะมีร้านขายเป็ดย่างอยู่นะคะเราก็ไปสั่งเขาได้นะคะประมาณสักครึ่งตัวนะคะเนื้อก็จะได้ประมาณสักสามร้อยกรัมอาจจะมากน้อยกว่านี้นิดหน่อยนะคะหรือว่าไปซื้อตามภัตตาคารตามร้านสุกี้อะไรก็มีใช่ไหมคะเราก็ซื้อเข้ามาได้เลยนะคะค่ะนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะทีนี้ก็มาดูผลไม้ที่ใช้ใส่ในในแกงเผ็ดของเรานะคะก็มีองุ่นดำนะคะ
ค่ะ ค่ะประมาณห้าสิบกรัมนะคะ
ค่ะเรา ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีสับปะรดนะคะจะออกรสเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะผลไม้ที่ใช้นะคะ
ค่ะเราต้องเลือกสับปะรดเปรี้ยวหน่อยนะคะอย่าเลือกสับปะรดที่รสหวานนะคะเอามาทำแกงต้องเลือกเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะ ค่ะใช้ประมาณเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ
ค่ะ
ลูกเล็กนะคะเราใช้ลูกเล็กใช้ประมาณห้าสิบกรัมค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีมะเขือพวงนะคะใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นผักหรือว่าเป็นผลไม้ที่ใส่ในแกงนะคะทำให้สวยงามขึ้นค่ะ
นี่ก็ ค่ะ นี่ก็มีพริกชี้ฟ้านะคะหั่นแฉลบนะคะสักสองสามเม็ดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะหั่นให้ท่านผู้ชมนะคะชม
ค่ะแล้วก็มีใบมะกรูดค่ะใช้สักสองสามใบนะคะ อ่าค่ะแล้วก็ปรุงกลิ่นด้วยใบโหระพานะคะใช้ประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้แน่นอนต้องใส่อยู่แล้วนะคะแกงเผ็ดนะคะก็ต้องใส่ใบโหระพานะคะให้มีกลิ่นหอม
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาปรุง
ค่ะเครื่องปรุงรส
ค่ะก็มีน้ำปลาค่ะใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลทีนี้เราน้ำตาลนี่เราจะใช้น้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บนี่ก็ปรุงรส
ได้ค่ะอ่ะวันนี้ใช้สองอย่างเลยนะคะน้ำตาลกับกับน้ำตาลปี๊บกับจาน
ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ค่ะใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะนะคะอันนี้นะคะเราเติมมากน้อยกว่านี้ได้นะคะแล้วแต่ว่าเราชิมนะคะ
ค่ะแล้วก็มีหัวกะทินะคะเราใช้ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ
ค่ะหัวกะทิหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนของกะทิที่เหลือคือหางค่ะ
สองหางกะทิ ค่ะใช้สองถ้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีน้ำมันนิดหน่อยสำหรับผัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะกะทินี่นะคะเราก็จะใช้ประมาณครึ่งกิโลกรัมก็พอนะคะเพราะว่าเวลาแกงถ้าข้นเกินไปนะคะใส่กะทิมากเนี่ยแกงจะข้นก็จะรับประทานไม่ค่อยอร่อยนะคะเพราะว่าน้ำเออน้ำพริกแกงเราก็มีความมีเนื้อมากข้นอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะผัดเอ่อพริกแกงนะคะน้ำพริกแกงกับน้ำมันสักหน่อยนะคะให้พอหอมค่ะนะคะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะไม่ต้องมากค่ะ ใส่นิดเดียวพอนะคะน้ำมันนะคะแล้วก็นำน้ำพริกแกงนะคะที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปค่ะ น้ำพริกแกงของเรานะคะสามารถที่จะ ทำแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นะคะที่จะนำมาใช้นะคะเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ได้นานนะคะเพราะว่าพริกแกงนี่ของเราจะแห้งนะคะไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนผสมที่มันเปียกหรือแฉะมากอย่างบางทีถ้าเราซื้อน้ำพริกแกงมาบางทีเวลาที่ขั้นตอนการบดอะไรเขาอาจจะต้องเติมน้ำนะคะเพื่อที่จะให้บดได้ง่ายแล้วก็เพิ่มปริมาณด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเรานี่ค่อนข้างจะแห้งๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็พอพอเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ หัวกะทิลงไป หัวกะทินี้เราก็จะเก็บไว้ใส่ตอนสุดท้ายบ้างนิดหน่อยนะคะประมาณสักครึ่งถ้วยค่ะ การทำแกงนะคะที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะก็คือการผัดน้ำพริกแกงนี่แหละค่ะเพราะว่าการผัดน้ำพริกแกงเนี่ย ถ้าเราผัดไม่ไม่หอมใช่ไหมคะหรือว่าเราผัดเครื่องแกงไม่สุกเนี่ยจะแกงแล้วไม่อร่อยนะคะเราต้องผัดให้หอมนะคะให้เครื่องแกงต่างๆที่เราใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นหอมกระเทียมนะคะหรือว่ารากผักชีผิวมะกรูดอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะให้สุกนะคะไม่งั้นมันจะเหม็นเขียวค่ะแล้วก็ต้องผัดให้ ให้มีความหอมนะคะ ค่ะระหว่างผัดนี่ถ้าแห้งเกินนะคะเราก็เราสามารถที่จะเติมหัวกะทิลงไปได้นะคะเก็บไว้ใส่ตอนสุดท้ายนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะน้ำพริกแกงก็จะมีความหอมมากเลยนะคะเนื่องจากว่ามีกลิ่นของเครื่องเทศนะคะ
ค่ะพูดถึงเครื่องเทศนี่นะคะอาจารย์บางคนไม่ทราบว่าเออจะเราจะซื้อที่ไหนนะคะบางทีว่าเออ
ซึ่ง ค่ะ
เคยเห็นส่วนมากอาจจะเป็นว่าลูกผักชีก็อาจจะหาซื้อง่ายๆที่เคยเห็นก็ลูกผักชีกับยี่หร่าตามท้องตลาดอะนะคะ
หาตามตลาดสดใช่ไหมคะที่มีร้านขายของแห้งเขาก็จะมีขายอยู่เขาอาจจะแขวนไว้อยู่
ค่ะแต่เครื่องเทศบางชนิดเราก็คือบางทีว่าเออหาซื้อที่ไหนคะบางทีแบบได้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างเปลาะหอมนี่ก็มีขายตามร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านเขาก็มีเพราะว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวบางอย่างเขาก็จะใส่เครื่องเทศด้วยใช่ไหมคะ ร้านที่ขายเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะหรือว่าที่จะหาซื้อได้ง่ายที่สุดเลยนะคะก็ร้านขาย ขายยาแผนโบราณนะคะ นะคะร้านขายยาแผนโบราณนะคะจะมีนะคะ ตอนนี้นะคะทยอยใส่ไป ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาจีนหรือยาไทยนะคะจะมีส่วนของ น้ำพริกแกงเอ่อโทษนะคะเครื่องเครื่องเทศขายนะคะ ค่ะเราจะทยอยใส่กะทิลงไปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ไม่ชอบมันมากนะคะก็ไม่ต้องเคี่ยวกะทินานนักนะคะเพราะว่า กะทิจะแตกมันแต่ถ้าท่านผู้ชมชอบลักษณะของแกงที่แตกมันสวยนะคะก็เคี่ยวให้นานสักนิดนึงค่ะ สมัยนี้บางที ลักษณะความชอบหรือว่าการ ที่เราชอบอาหารนี่ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เนื่องจากว่าเราจะรักษาสุขภาพมากขึ้นเวลาที่เห็นอะไรมันๆเยอะๆนะคะก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะรับประทานค่ะ
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าทานใช่ไหมคะค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะกับน้ำปลา จากเครื่องเทศนะคะเออไม่โทษค่ะเครื่องแกงนะคะเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะเวลาผัดอยู่ที่บ้านอาจจะมีการไอจามเล็กน้อยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะแกงนะคะ ก้นซอยนะคะกลิ่นหอมไปถึง ต้นซอยเลยค่ะ นี่นะคะการผัดน้ำพริกแกงนะคะเราก็จะต้องคอยคนนะคะอย่าทิ้งเอาไว้นะคะอาจจะไหม้ได้นะคะที่ก้น นะคะช่วงนี้นะคะเราก็ผัด น้ำพริกแกงนะคะกับหัวกะทินะคะแล้วก็คอยเติมบ้างนะคะเริ่มแตกมันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องปรุงรสนะคะที่ใส่ไปแล้วนะคะคือน้ำปลากับน้ำตาลนะคะ การปรุงรสนี่นะคะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะมีผลไม้รสเปรี้ยวที่ใส่อย่างที่บอกไว้นะคะคือสับปะรดนะคะองุ่น ที่มีรสเปรี้ยวนะคะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชม ชอบให้แกงมีรสเปรี้ยว ตัดรสเค็มหวานหน่อยหน่อยนึงก็อาจจะใส่โต๊ะน้ำส้มมะขามเปียกนะคะลงไปได้ค่ะ ใส่ไปไม่ต้องมากนะคะอย่าให้มากนักนะคะใส่แค่นิดเดียวค่ะประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้หรือว่าประมาณสักสองช้อนชานะคะ ช่วยตัดรสนะคะให้มีให้รสชาติของแกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยมีรสกลมกล่อมขึ้นนะคะ ไม่ใช่เปรี้ยวแบบแกงส้มนะคะหรือว่าแกงคั่วนะคะเราไม่ให้เปรี้ยวขนาดนั้นนะคะให้มีรสเค็มนำแล้วก็มีความหวานเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ ความหวานนี่ก็ได้จากกะทิแล้วก็น้ำตาลทรายที่เราใช้ใส่นิดหน่อยค่ะ บางครั้งเนี่ยสับปะรดเราซื้อมานะคะหาเปรี้ยวไม่ได้นะคะเพราะว่าสับปะรดสมัยนี้ส่วนใหญ่ปลูกรับประทานเขาก็จะทำหวานใช่ไหมคะปลูกมา
ค่ะ
เขาจะหยอดยานะคะทำให้หวานขึ้นนะคะนี่เราใส่เป็ดเลยนะคะพอได้แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ผัดนิดนึงถ้าท่านผู้ชมใช้เป็นเป็ดทั้งตัวนะคะอาจจะ ต้องไปเคี่ยวกับหางกะทิสักหน่อยนะคะ ถ้าใช้เป็ดที่ติดกระดูกด้วยก็ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่หางกะทิค่ะ เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะให้ ส่วนของน้ำพริกแกงนะคะซึมรสชาติเนี่ยนะคะซึมเข้าไปในเนื้อเป็ดค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่างนี้นะคะก็จะนิยมใส่พวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอาจจะเป็นระกำนะคะเขาก็ใส่กันนะคะหรือว่าลิ้นจี่นะคะที่
ค่ะ
อมเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะก็จะเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างใส่ลิ้นจี่นะคะเขาก็จะใส่กันนะคะ หรือว่าจะใช้ผลไม้อย่างวันนี้นะคะที่เรานำมาหลายๆอย่างนะคะเพื่อให้ดูมีสีสันสวยนะคะก็คือมีองุ่นดำมีสับปะรดสีเหลืองนะคะมะเขือเทศสีแดงนะคะแล้วก็มีมะเขือพวงนะคะที่เป็นสีสีเขียวนะคะสีก็จะตัดกันสวยงาม
นอกจากผลไม้ตรงที่ว่ามาแล้วพวกละกำหรือว่าสละใช้ได้ไหมคะอาจารย์
สลัดนี่ส่วนใหญ่ก็จะหวานใช่ไหมคะเราจะต้องหาผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวสักนิดนึงแต่ถ้าว่าอยากจะใส่เนี่ยก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้ส้มมะขามปรุงรสแทนนะคะ
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะ ตั้งไฟนะคะปานกลางเคี่ยวสักหน่อยนึง คุณนงรักก็เตรียมอะไรนะคะส่วนของ
ค่ะ พวกพริกกับใบมะกรูดนะคะ
ค่ะ พริกกับใบมะกรูดเตรียมหั่นไว้อยู่นะคะ ค่ะถ้าข้นนะคะเราก็เติมหางกะทิได้อีกค่ะแกงนี่ปกตินี่ตอนที่อยู่ในในกระทะหรือตอนที่เราแกงอยู่ยังไม่ยังไม่ข้นใช่ไหมคะพอเย็นแล้วจะข้นขึ้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเดือดเราจะใส่ใบมะกรูดค่ะ นะคะขั้นตอนแรกในการทำนะคะเราก็จะผัดน้ำพริกแกงกับ น้ำมันนิดหน่อยนะคะหรือถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบนะคะอาจจะใช้วิธีการ เคี่ยวหัวกะทินะคะให้ให้พอแตกมันแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปก็ได้นะคะทำได้สองอย่างนะคะ หรือจะไปผัดกับน้ำมันนะคะแต่ว่าอย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะผัดพอให้มีกลิ่นหอมแล้วก็จะใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็ผัดต่อนะคะให้กะทิแตกมัน หลังจากที่ผัดหอมดีแล้วนะคะเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำปลากับ น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะใช้ทั้งสองอย่างเลยนะคะทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บเลยนะคะอย่างละนิดนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อเป็ดลงไปแล้วก็เคี่ยวค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังเคี่ยวเนื้อเป็ดกับ <coughs> ส่วนของน้ำพริกแกงที่ผัดอยู่ในกะทิก่อนนะคะ
ช่วงเวลาเคี่ยวนี่นานไหมคะอาจารย์
ก็ไม่นานหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็ดเป็ดย่างสมัยนี้ก็ไม่ได้เหนียวมากนะคะเพราะว่าเขาก็ทำมาสำหรับที่จะ
ค่ะ ที่ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยก็จะนุ่มอยู่แล้วนะคะไม่ได้เป็นไม่ได้เคี่ยวเพื่อให้ให้นุ่มเพียงแต่เคี่ยวเพื่อให้ รสชาติของน้ำพริกแกงเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเป็ดนะคะอันนี้ให้เดือดนะคะพอเดือดเราก็จะเริ่มใส่ใบมะกรูดนะคะ ค่ะใบมะกรูดเราก็จะฉีกก้านก้านกลางออกนะคะแล้วก็ใส่ลงไป ผักที่สุกง่ายๆนะคะอย่างใบโหระพานี่จะใส่ที่หลังนะคะ ค่ะเราก็จะใส่มะเขือพวงนะคะลงไปเลยนะคะ เวลาใส่นะคะต้องให้ เดือดซะก่อนนะคะ เดือดจัดๆเราก็จะใส่ลงไปนะคะมะเขือพวงก็จะสุกยากนิดนึงนะคะเราก็จะใส่ก่อน ก่อนผลไม้ชนิดอื่นนะคะ ค่ะตามด้วยมะเขือนะคะมะเขือเทศ องุ่น องุ่นดำนะคะลูกเล็กๆนะคะก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ องุ่นนี่ต้องแกะเมล็ดออกนะคะเวลาทานจะได้ทานง่ายค่ะ
ค่ะ
ใช้มีดคว้าเล็กๆนะคะคว้านเมล็ดออก นี่ค่ะนะคะก็จะมีสีสันของ ผลไม้นะคะแล้วก็ผักที่เราใส่นะคะ
มีทั้งสีทั้งรสด้วยนะคะ
ค่ะนี่ก็เคี่ยวนิดนึงแล้วก็ใส่สับปะรดเปรี้ยวลงไปนะคะ อย่างที่บอกท่านผู้ชมไว้ถ้าชิมแล้วรสชาติเนี่ย ยังไม่กลมกล่อมนะคะก็อาจจะตัดด้วยส้มมะขามสักนิดหน่อยนะคะประมาณสักสองสามช้อนชานะคะไม่ประมาณสักนะคะไม่อาจจะไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะไม่ต้องมากนะคะไม่ต้องเปรี้ยวนำนะคะให้มีรสชาติเค็มแล้วก็หวานแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ไม่ ไม่ต้องมากมากนะคะ
ทำง่ายนะคะแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะถ้าเรามีน้ำพริกแกงอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็ดนี่เราก็ซื้อมาได้เลยนะคะ
ค่ะ สองอย่างนะก่อน
ค่ะเดี๋ยวจะใส่หัวกะทินะคะรอให้ รอให้ผักสุกแล้วก็มีรสชาตินิดนึงนะคะเดี๋ยวใส่พริกค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ เขียวแดงเลยนะคะใช้ทั้งสองสี ช่วงนี้นะคะก็จะชิมรสได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่หางกะทิลงไปนะคะโทษนะคะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ สุดท้ายเลยนะคะดูนะคะแกงจะมีความข้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเดือดดีนะคะเราจะใส่ใบโหระพาค่ะ นะคะใกล้เดือดแล้วนะคะจะใส่ใบโหระพาเลยนะคะ ค่ะใส่ใบโหระพาเลยค่ะ อาจจะได้หอมนะคะ นี่ค่ะกดให้จมๆในกะทิสักหน่อยนะคะจะได้ สุกเขียวสวยดีนะคะถ้าบางทีเราไม่ได้ กดลงไปนะคะ
ก็จะดำๆนะคะเคยเห็นเหมือนแบบปลายนึ่งอะนะคะอาจารย์
ลอยอยู่ข้างบนเขาจะดำ ค่ะใช่เหมือนกับไม่ไม่ร้อนจัดหรือว่าไม่ร้อนเต็มที่นะคะ ถึงจะเป็นผักที่สุกง่ายแต่ว่าถ้าไม่โดนความร้อนจัดเนี่ยสีเขาจะไม่สวยนะคะ สีจะดูคล้ำๆไม่น่ารับประทานนะคะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ภาชนะนะคะ เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ทบทวนส่วนผสมของแกงเผ็ดเป็ดย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแกงนะคะหรือว่าวิธีการทำนะคะแล้วก็ส่วนผสมของแกงเผ็ดนะคะซึ่งวันนี้นะคะแกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยราคาที่เขาจำหน่ายก็ค่อนข้างจะสูงนะคะถ้าตามร้านนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมก็มีราคาสูงอยู่แล้วนะคะอย่างเป็ดย่างนี่ก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ ตักให้เต็มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่างนี่จะเป็นแกงที่มีสีสันสวยงามนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆหลายๆคนก็จะชอบนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะตัด จัดให้ดูมีสีสันสักหน่อยนะคะ อาจจะใช้ส่วนของเครื่องปรุงนะคะที่เป็นน้ำพริกแกงนะคะมาแต่งนิดหน่อยนะคะ
เครื่องปรุงค่ะ
ก็จะดูสวยงามค่ะ ค่ะนะคะ หรือว่าเราจะเอาผักที่เป็นสีๆนะคะเอาขึ้นมาข้างบนก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่งง่ายๆก็มีใบโหระพานะคะที่ยังเป็นช่ออยู่นะคะ
ติดดึงยอดไว้นะคะเหลือส่วนยอดไว้แต่งนิดนึง
ค่ะ กับพริกพริกชี้ฟ้าแดง
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ที่เราจะทานได้นะคะหรืออาจจะเป็นใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะถ้าถ้าท่านผู้ชมที่จะจัดอาหารเพื่อที่จะถ่ายรูปเก็บไว้บางท่านอาจจะพอทำอาหารเสร็จแล้วอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาทวนส่วนผสมดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนผสม